สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่สายตรวจระวังภัยคืนวันที่ 5 สิงหาคมพุทธศักราช 2556 นะครับ คืนนี้อยู่กับคุณจิรเดชพัฒนศิริและผมสุชาติมั่นรักคงครับ สวัสดีครับคุณจิรเดชครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็คุณสุชาติครับนะฮะ
ช่วงนี้ฟ้าฝนเยอะนะฮะรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับท่านผู้ชมเมื่อวานนี้เดินทางไปที่จังหวัดลพบุรีคุณจิรเดชไปงานศพ
ครับ อ๋อครับ
ในช่วงออกจากกรุงเทพมหานครบ่ายๆ
ครับ
ฝนฟ้าไม่มีฮะโปร่งใสมาก พอตั้งแต่อ่างทองไปนะฮะประมาณสักเกือบ6
ครับ
โมงเย็นนะท่านผู้ชม ปรากฏว่าฝนฟ้าตกแบบมืดฟ้ามัวดินเลยนะขับรถขับราผมวิ่งได้ 40 เมื่อวานนี้
เมื่อวานเหรอ ครับ
นะครับ
แล้วก็ช่วงเย็นนี้นะครับที่ผ่านมาอีกเช่นกันครับที่กรุงเทพมหานครเนี่ยฮะคุณท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับ
แล้วก็คุณสุชาติ ฝนนะเรียกได้ว่าเทกระหน่ำนะครับถล่มนะฮะกรุงเทพ
ครับ ครับ
ทำให้รถ ถนนหลายสายติดขัดไปด้วยรถยนต์นะครับ
ครับวันนี้ก็เลยไม่ยังไม่กลับบ้านไงฮะมาร่วมจัดรายการกับคุณจิรเดชเพราะไม่งั้นฝนฟ้าก็เยอะนะฮะช่วงบ่ายๆครึ้มทีเดียวนะครับหลายพื้นที่แล้วก็ใจกลางกรุงเทพมหานครวันนี้หลายๆคนบอกเอ๊ะคร่ำครวญกันมากเลยตั้งแต่ช่วงเช้าชั่วโมงเร่งด่วนนะฮะ5ถนนเส้นทางนะครับที่ตำรวจจราจรเขาปิดเส้นทางตั้งแต่ตี
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
5วันนี้
ครับ
ชัดเจนแล้วก็หนาแน่นขยายวงกว้างนะครับ
ครับ
ราช
พอหลังจากที่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับทางตำรวจนะครับก็ได้มีการนำแท่ง
ครับ
barrier นะครับ
ครับ
ไปตั้งเพื่อปิดกั้นกลุ่มผู้ชุมนุมคุณสุชาติ
ครับ
5สายหลักๆด้วยกันนะครับอย่างเช่นถนนราชวิถีนะครับ
ครับ ครับ
แถวแถว ก่อนถึงพญาไทนะฮะ
ครับ
แล้วก็ ถนนราชดำเนินนอก
ครับ
นะครับแล้วก็อีกหลายสายนะครับที่เชื่อมโยงที่จะไปทางด้านรัฐสภาหรือทำเนียบ
ทำไมครับไปกั้นน้ำเบเรอร์
นะครับ ก็มีการปิดกั้น ในอดีตนะคุณชาตินะไอ้เจ้าแท่งกั้นน้ำ
<laughs> ครับ
barrier อย่างเห็นตามภาพนี่นะครับท่านผู้ชมครับเขาก็อาจจะนำไปใช้กั้นน้ำท่วมนะครับ
ครับ ปลายปี 2000 ครับ
แต่ปัจจุบันไม่ใช่เอามากั้นม็อบนะครับ
เอาเหรอ
อันนี้เป็นแนวคิดนะครับ
ครับ
ที่พิเศษมากครับของทางเจ้าที่ตำรวจนครบาลนะครับ
โหนี่สารพัดประโยชน์จริงๆนะ barrier นะฮะผมต้องซื้อไว้ไปไว้ที่บ้านแล้วคุณจิรเดช
สารพัดประโยชน์ฮะ ดีฮะเอาไปกั้น คนที่บ้านไม่ให้ออกจากบ้านแล้วเฮ้คุณ
<laughs> ปกติเขาจะกั้นน้ำท่วมเมื่อปลายปี 2554 ใช่ไหมฮะ
มัน ครับ ใช่ฮะ
ปีนี้น้ำไม่ท่วม
ไม่ท่วมครับก็มากั้นคนซะ
ก็เลย เอามากั้นคนซะนะฮะก็ไม่รู้ว่าคือคักกันไปมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ
แล้วก็ไอ้เจ้าแท่ง barrier เนี่ยคุณสุชาติหลังจากที่มีการนำไปตั้งนะ
ครับ
ทั้ง5ถนนสายหลักในกรุงเทพมหานคร
ครับครับ
รอบๆสภาแล้วก็ทำเนียบแล้วเนี่ยโอ้โห
ครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมา
ครับ
คุณสุชาติผมรับโทรศัพท์มาแทบไม่ไหวเลย
ครับ
เขาบ่นกันมากเลยครับบอกว่าโอ้โหนี่รถติดมากเลยจะไปเลี้ยวไปตรงนี้ก็ไปไม่ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งทางเจ้าที่ตำรวจนะครับก็ได้ไม่ได้มีการทำการประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าด้วย
ครับ ครับ
อยู่ดีมาตั้งวันจันทร์ปุ๊บออกมาปุ๊บติด
แหมถ้ามีการประชาสัมพันธ์เขาก็หลีกเลี่ยงที่คนที่เขาอยากเข้าใช่ไหมฮะพื้นที่
ครับ อ๋อ ครับ
3 พื้นที่นะครับที่มีการประกาศพรกกันไปนะครับอันนี้ก็ว่ากันไปนะฮะหลีกเลี่ยงเส้นทางนะตำรวจเองก็มีการประชาสัมพันธ์แล้วนะครับว่าให้หลีกเลี่ยงโดยเฉพาะถนนราชสีมานั้นก็ไปได้คุณจิรเดช
ครับ ครับ
เอาถนน3สายติดขัดมากๆก็หลีกเลี่ยงไปใช้ตรงอื่นซะ
ครับ ครับ
หรือไม่ดีๆนะครับท่านผู้ชมก็มาดึกๆเลยนะฮะทำงาน8 โมงมาตี 4เลย
โอ้
นะมาตี 4เลย
โอ้ดีนะ มาดีสิแต่ว่ามีคำพูดอยู่ประโยคนะผมฟังมานะครับบอกว่าการที่ทางตำรวจนะครับนำแท่ง
<laughs> เอาไปข่าวสารกันดีกว่านะฮะ ครับ
barrier มาตั้งบนถนนเพื่อ
ครับ
กั้นกลุ่มผู้ชุมนุมในครั้งนี้ครับ
ครับ
เชื่อว่า ชาวบ้านคงจะเห็นอกเห็นใจทางตำรวจบ้างแล้วก็อาจจะหาทางเลี่ยงทางลัดเนี่ยไปกันเอง
ครับ
<laughs> ประมาณนี้โอ้โห
แม่พูดถึงเรื่องของนี่เยอะทีเดียวนะฮะท่านผู้ชมแต่ว่าก็กลุ่มผู้ชุมนุมนะฮะหลายๆคนระทึกกันว่าเอ๊ะตกลงว่าจะเกิดเหตุการณ์หรือไม่อย่างไรนะครับส่วนตำรวจเองจะมีมาตรการมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับติดตามรายงานกับคุณธินภพพันธนามครับ
ครับ
พรบความมั่นคงในพื้นที่เขตดุสิตพระนครและป้อมปราบศัตรูพ่ายของรัฐบาลเพื่อรักษาความสงบภายในราชอาณาจักรจากการชุมนุมของกลุ่มกองทัพประชาชนเพื่อคัดค้านพรบนิรโทษกรรมล่าสุดศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยได้ออกมาประกาศเป็นฉบับที่ 2/2556 เรื่องการห้ามใช้เส้นทางคมนาคมในพื้นที่พรบความมั่นคง เช่นเดียวกับกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ได้ออกมาประกาศปิดเส้นทางการจราจรถึง 5 เส้นทางด้วยการนำบาริเออร์ลวดหนามและเจ้าหน้าที่ตำรวจมาดูแลความสงบเรียบร้อย กองบัญชาการตำรวจนครบาลประกาศปิด 5 เส้นทางการจราจรในกรุงเทพมหานครระหว่างวันที่มีการชุมนุมของกลุ่มกองทัพประชาชนครับโดยมีถนนราชวิถีตั้งแต่แยกการเรือนถึงแยกราชวิถีถนนพิชัยตั้งแต่แยกขัตติยานีจนถึงถนนราชวิถีถนนอู่ทองในตั้งแต่แยกพระรูปจนถึงแยกอู่ทองในถนนพิษณุโลกตั้งแต่แยกพาณิชย์ผ่านแยกสวนมิกสวรรณจนถึงแยกวังแดงถนนราชดำเนินตั้งแต่แยกสวนมิกสวรรณถึงแยกมัฆวานนี่เป็น 5 เส้นทางที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลประกาศขอปิดการจราจรครับสำหรับเส้นทางที่ประชาชนสามารถกลับมาใช้ได้ปกติคือถนนราชสีมาสุโขทัยอำนวยสงครามพระราม 5 วิสุทธิกษัตริย์และถนนกรุงเกษม พลตำรวจตรีปิยะ ต๊ะวิชัยผู้บังคับการตำรวจจราจรบอกกับทีมข่าว Komchadluek tv ว่ามีความจำเป็นในการปิดเส้นทางการจราจรในพื้นที่พรบความมั่นคงเพื่อป้องกันไม่ให้สถานที่สำคัญและพื้นที่ของราชการเกิดความเสียหายรวมไปถึงความปลอดภัยของประชาชน
มีความจำเป็นต้องปิดเส้นทางนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ ในหลาย ๆ ประเด็น นะครับเรามีการปิดเส้นทางให้น้อยที่สุดครับแล้วก็ให้มีผลกระทบต่อการจราจรน้อยที่สุด นะครับ แม้ว่าคำสั่งประกาศสช.ฉบับที่ 2 จะครอบคลุมทั้ง 12 เส้นทางนะครับแต่บก.
บชน.นะครับพิจารณาปิดเส้นทางเฉพาะ5เส้นทางก็ประเมินสถานการณ์กันทุกวันนะครับทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลมีการประชุมกันทุกวันเพื่อประเมินสถานการณ์แล้วก็ ปรับแผน นะครับและโดยเฉพาะ การปิดการจราจรเน้นนะครับเฉพาะที่ก่อให้เกิด ความปลอดภัยเพื่อความสงบส่วนรวม นะครับแล้วก็เพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสามารถเป็นไปได้ตามประกาศสช.ฉบับที่ 2/2556 นี่ครับถ้าสถานการณ์ยืดเยื้อแต่สอกเขาไม่รุนแรงนักเราอาจจะต้องพิจารณาเปิด เส้นทางให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้สัญจรไปมาตามปกติ นะครับแต่ว่าถ้าสถานการณ์ยังคงสถานการณ์ นะครับและมีความเชื่อว่าอาจจะเกิด อันตรายนะครับแก่ประชาชนนะครับอาจจะต้องดำรงการปิดการจราจรไว้ นะครับ
ส่วนการดูแลความปลอดภัยในพื้นที่กรุงเทพมหานครช่วงที่มีการชุมนุมทางการเมือง พลตำรวจตรีอดุลณรงค์ศักดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดโดยมีมาตรการในการดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนตลอด 24 ชั่วโมงและจะมีการประเมินถึงสถานการณ์การชุมนุมแบบวันต่อวัน
ซึ่งในการ ปิดถนนหรือปิดการจราจรเนี่ยเราก็ได้ดำเนินการตามประกาศฉบับที่2นะฮะถึง ในเรื่องของการเข้าออกในถนนสายต่างๆนะฮะซึ่ง ในส่วนของการดำเนินการนั้นกองบังคับการจราจรแล้วก็สน.พื้นที่เนี่ยก็ได้มีการจัดระบบการจราจรเลี่ยงเส้นทางดังกล่าวเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ขอประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนนะฮะอย่าตกใจในช่วงนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ดำเนินการตามกฎตามกติกานะครับที่ได้วางไว้นะฮะเพื่อที่จะให้เกิดความสงบเรียบร้อยและก็เกิดความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนนะครับนโยบายในการวางกำลังนะฮะท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้กำชับนะฮะถึงพี่น้องข้าราชการตำรวจนะฮะที่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่นะฮะให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งนะฮะแล้วก็ให้มีความอดทนในการปฏิบัติหน้าที่นะครับเพื่อที่จะเป็นเกียรติยศและศักดิ์ศรีของตำรวจไทยนะฮะและอีกประเด็นหนึ่งนะฮะในเรื่องของการทำงานนั้นเนี่ยนะฮะจะต้องดำเนินการด้วยความละมุนละม่อมนะฮะแล้วก็จะต้องดำเนินการ โดยอาศัยความสงบเรียบร้อยเป็นหลักนะครับถ้าหากว่ามีเหตุการณ์เนี่ยจะต้องดำเนินการจากเบาไปหาหนักนะครับแล้วก็ในการดำเนินการนั้นเนี่ยนะเราก็คงจะต้องดำเนินการอยู่ในกฎกติกานะฮะในกฎที่เราได้ตั้งไว้เป็นสากลนะครับ ซึ่งมีแผนที่ออกมาอย่างครบถ้วนชัดเจนนะและที่สำคัญนะฮะเป็นประเด็นที่สำคัญที่ท่านผบ.ได้กำชับก็คือว่าการดำเนินการนั้นเนี่ยจะต้องดำเนินการให้ประชาชนยอมรับได้นะครับเพราะฉะนั้นในสิ่งต่างๆที่เป็นนโยบายนะฮะทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลโดยท่าน พลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างนะซึ่งเป็นผอ.กองกำลังนะฮะก็ได้รับนโยบายมาสู่การปฏิบัตินะฮะซึ่งเราก็ได้มีการวางกำลัง ในกองร้อยต่างๆนะฮะตามจุดต่างๆที่ได้มีการกำหนดประกาศออกไปเนี่ยทุกเส้นทางตลอด 24 ชั่วโมงนะ
แต่ถึงอย่างไรก็ตามการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ปิด 5 เส้นทางการจราจรใจกลางเมืองไปจนถึงวันที่ 10 สิงหาคมนี้ ย่อมส่งผลกระทบเรื่องการจราจรติดขัดอย่างแน่นอนแต่ในสภาวะความขัดแย้งทางการเมืองเช่นนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็บอกถึงความจำเป็นเพื่อให้เกิดประโยชน์ในการป้องกันและควบคุมไม่ให้สถานการณ์เกิดความรุนแรงขึ้น กิติชัย นักเกษมถ่ายภาพ ธินภพพันธนาม Komchadluek tv รายงานครับ
ต้องเชื่อคำแนะนำของตำรวจแล้วครับท่านผู้ชมว่าอย่าไปตระหนกตกใจมากเกินไปอันนี้อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเราแต่ว่าน่าไม่น่าจะรุนแรงมากมายนะ
ครับ ครับ ครับก็อย่างนี้ฮะคุณสุชาติครับทางตำรวจบอกว่าอย่าตกอกตกใจ
ครับ ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าคนในเมืองหลวงนะฮะ
อ่า
ตีคร่าวๆสัก เกือบ10 ล้านแล้วกันสมมตินะฮะ
ครับครับ
กำลังประสบปัญหาเรื่องปัญหาจราจร
อืม
รถติดขัดอย่างมากอันนี้แหละครับตกใจไม่ตกใจ
ครับ ครับ
อยากให้ทางตำรวจไปคิดกันเอาเองสักนิดหนึ่ง
เอออ๋อนี่ให้
ว่าใครตกใจ ใครกันแน่ที่ตกใจ
ครับให้
นะฮะ
กับบ้านกับตำรวจแล้วซะแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเราอย่างนี้ดีกว่า
ครับ อืม
เราเปิดสายดีกว่านะฮะคุณสุชาติครับสายร้องเรียนหรือสายแสดงความคิดเห็นครับในเบอร์ในสตูดิโอเนี่ยนะของเรานะครับหมายเลข
ครับ
02 นะครับ 338 3837ถึง9นะครับว่า ช่วงเช้าที่ผ่านมารวมกระทั่งช่วงเย็นนะครับว่า ปัญหาการจราจรอย่างที่ท่านผู้ชมทางบ้านหรือประชาชนที่ไปประสบ